พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรแกไลฟ์สดนะแกไม่เคยนุ่งเกงในนะ
อุ้ย
พี่แต้มจะส่งหมายมาหาผมข้อหาหมิ่นประมาทใช่ไหมฮะ เพราะว่าพี่แต้มไปเต้าข่าวบอกผมนั่งไลฟ์นี่ไม่ใส่กางเกงในบ้าหรือเปล่าคนไม่ใส่กางเกงในนั่งไลฟ์เนี่ย คือ คนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอายุเจ็ดสิบเข้าไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโต ไอ้คนที่บางทีจะไปฉี่เนี่ย ยังถอดกางเกงไม่ทันเลยแต่พี่แต้มเขารัดกุมกว่าผมครับ กางเกงนงเกงในเขาไม่ใส่เขาใส่แพมเพิร์สเลย <laughs> พี่แต้มนี่ใส่แพมเพิร์สเลยนะครับ <laughs> ไม่อยากจะมาพูดนะมาแม่วางตัวหล่อไฮโซเลยแต่ว่าใส่แพมเพิร์ส
เอาแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ล่าสุดค่ะหลังจากที่ผู้การแต้มออกมาบอกว่าจะแจ้งความท่านเรวัชบอกว่าให้ออกมาดวลประชันศึกร้องเพลงกัน ไม่งั้นจะไม่ยอมความค่ะ หลังจากที่ท่านเรวัชทราบนะคะ ก็ได้มีการโต้ข้อความกลับมา แต่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยค่ะ แต่ว่าปั้นบอกเลยว่างานนี้สนุกแน่ค่ะ
สวัสดีครับพี่แต๊ะ
ว่าไงแล้วมือปราบคุณดง
ว่าไงมือปราบหูดำ
นี่ทำอะไรอยู่แล้วเนี่ย
เออ ไม่ ติดตามข่าวแผ่นดินไหว
โถ่เอ้ย จะเอาหลายหน้าที่เหลือเกินเนี่ยเนี่ยได้ข่าวไปดูคลิปหาว่าเราใส่แพมเพิร์สอะไรเนี่ย
อ้าวก็เพราะว่าไม่ใส่กางเกงในก็ต้องสวนกลับคนละหมัดเต้
อ๋อมีการสวนกลับว่างั้นเถอะแล้วตอนนี้ทัวร์ลงไหมเล่า
อ่า โอ้ยรถทัวร์เต็มหน้าบ้าน แล้วของพี่แต้มเป็นไงรถทัวร์เป็นไง
<laughs> เหมือนเดิม เยอะเหมือนกัน
เหมือนเดิม เออเก็บค่าจอดเลยคันละสิบบาท
นี่ เดี๋ยวรายการแต้มต่อเนี่ยจะเอาเสื้อไปมอบให้นะ และให้ให้เลิกใส่ได้แล้วลายสก๊อตล้อต๊อกอ่ะ
อ่า <laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะเอาเสื้อแบบทันสมัยไปให้
เออ
เสื้อผมนะไม่ใช่เสื้อลูกชาย
เออเสื้อลูกชายพี่แต้มไฮโซเนี่ยผมมันบ้านนอก คอกนาไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> ลายจริงๆไม่เป็นไรคิดถึงคิดถึง
คิดถึงครับพี่แต้ม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าเราซะแน่หาว่า เราใส่แพมเพิร์ส